อยากรวยหุ้นให้ดูแมงเม่าในประเทศไทย เพราะว่าพวกเขามาช้าเสมอ และพวกเขาเป็นนักคร่อมรอบที่เก่งมากๆ กฎของการลงทุนหุ้นมีแค่ซื้อถูกแล้วก็ขายแพงแต่แมงเม่าในประเทศไทย ซื้อแพงขายถูก นั่นคือคอนเซปต์ของคนส่วนใหญ่นะครับทำไมถึงเป็นแบบนั้น เพราะว่าคนไทยเนี่ยชอบแห่ทำอะไรตามๆกัน และมันจะเป็นแบบนี้เสมอและตลอดไป เขาว่ากันว่า เขาว่ากันว่า เขาไหนก็ไม่รู้นะครับโดย loop ของการคร่อมรอบจะเป็นแบบนี้ครับคุณผู้ชม คนที่อยู่รอดที่มีความรู้ในทุกๆตลาดนะครับ เขาก็จะเดินเข้าป่าแล้วกลับออกมาบอกคนทั่วไปหรือว่าแมงเม่าว่าเฮ้ยพวก you ในป่าไอ้เมื่อกี้ที่ไอออกมาเนี่ยมันมีสมบัติอยู่นะ ไอลงทุนไปซื้อมันเนี่ยตอนนี้บวกมาแล้ว 50% บวกมาแล้ว 100% เพราะว่าไอซื้อมาเนี่ยตอนที่มันถูกมากๆ พอมาบอกแบบนี้แมงเม่าที่คิดเร็วๆนะหมายถึงว่าคิดเร็วทำเร็วตัดสินใจเร็วเนี่ยคนที่ 1 2 3 4 5เนี่ยก็จะแบบโอเคลงทุนอะไรกันว่าช่วงเนี้ยแล้วคนพวกนี้นะครับก็จะเดินออกจากป่ามาบอกว่าพวก you I เนี่ยเป็นลงทุนมาแล้วนะกำไรว่ากำไรจริงว่ะลงทุนแค่แป๊บเดียวเองอยู่ถือหุ้นไทยนะขาดทุนทั้ง 2% 3% 5% 10% ว่าไป แต่ไอเนี่ยลงทุนแบบ 3 เดือน 20% แล้ว loop จะเป็นแบบนี้อยู่ร่ำไปครับผม ทีนี้มาดูกันครับผมว่าคนส่วนใหญ่ในประเทศไทยทำอะไรกันบ้างกับแต่ละตลาดนะครับหุ้นไทยเป็นขาลงแย่ที่สุดในโลกตลาดแดงเม่าไทยเนี่ยก็จะขาดทุนหนัก เพราะว่าไปซื้อในโซนที่มันสูงสูง สิ่งที่เม่าไทยทำก็คือพวกเขาจะปิดจอ แต่เซียนหุ้นกลับเปิดจอเข้ามาเก็บหุ้นตัวที่มันถูกๆ หุ้นดีและถูกเต็มตลาดไปหมดครับผมช่วงนี้ขนาดผมยังเห็นเรื่องอะไรคนเก่งๆอย่างเซียนหุ้นจะไม่เห็นนะครับเมื่อตลาดหุ้นไทยเป็นขาลงนะครับก็จะมีคนเดินออกมาจากป่า แล้วก็บอกกับพวกเขาว่าพวกเธอควิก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 ฉันไปลงทุนหุ้นอเมริกามาว่าได้กำไรเป็นเด้งเลยเนี่ยคนอื่นเขาโพสต์กำไร 70% กำไร 80% บางคนได้เป็นเด้งเลยนะ you จะมาลงทุนหุ้นไทยมันขาดทุนทำไม ใครๆเขาก็กำไรกันนะครับคนส่วนใหญ่จะอู้หูอเมริกาเหรอช่วงเนี้ยเม่าไทยบางคนครับผมก็จะเรียกว่าขายหุ้นไทยไปเลย ติดดอยมา 3-4 ปีอมไม่ไหวแล้วว่าขายหุ้นไทยแล้วไปเริ่มชีวิตใหม่กับหุ้นอเมริกาดีกว่า เขาก็จะเอาเงินทั้งหมดที่เขาแบบถอนมาจากหุ้นไทยไปซื้อหุ้นอเมริกานะครับ และตอนนี้ครับผมหุ้นอเมริกาเนี่ยบางตัวแพงมาก แพงมากแบบกอไก่หลายตัวในเชิงพื้นฐาน ตัวอย่างเช่นครับผมหุ้นอิเล็กทรอนิกส์ตัวหนึ่งมีคนมาโพสต์ในกลุ่มว่ามันเป็นอะไรกันครับทำไมมันถึงลงเยอะจัง ลงเยอะอะไรก่อน มันขึ้นมาเป็น 200% มันย่อแค่ 20% นะคุณไปซื้ออะไรตรงนั้น พี่ 70 เท่าอ่ะไม่ได้ถูกนะครับ ดังนั้นเนี่ยคนพวกนี้ก็จะไปโดดคร่อมรอบก็คือหนี จากหุ้นไทยที่ถูกไปซื้อหุ้นอเมริกาที่มันแพงๆ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณผู้ชมเห็นคนใน Facebook โพสต์โชว์กำไรหุ้นอเมริกาแบบ 50% 100% เมื่อไหร่ ตอนนั้นแหละหุ้นมันแพง รออีกสักพักก่อน เดี๋ยวมันจะถูก รอให้คนพวกนี้โพสต์ขาดทุนก่อน คุณผู้ชมค่อยไปตามเก็บตอนนั้นนะครับ นี่คือคอนเซปต์ในการดูคนเหล่านี้ครับผมว่าจังหวะลงทุนคือแบบไหนก็คือไปลงทุนจังหวะที่เขาโพสต์ขาดทุน และไปขายจังหวะที่เขาโพสต์กำไรกันนะครับ ส่วนเซียนหุ้นอเมริกานะช่วงนี้ครับผมก็โพสต์กำไรเป็นเด้งๆนะครับ แสดงว่าเขาเก็บมาตั้งแต่ถูกๆนั่นแหละ ทีนี้ไปดูสินทรัพย์อื่นกันบ้าง สินทรัพย์อื่นครับผมก็คือคนที่ซื้อกองทุนนะครับ หรือว่าคนที่ซื้อทองแท่งตอนนี้ครับผม คนก็จะโพสต์ฉันซื้อกองทุนทองคำมาเนี่ยบวก 40% แล้วนะ เยอะกว่าหุ้นไทยอีก พวกเธอยังจะไปลงทุนหุ้นไทยอีกเหรอ นี่ฉันซื้อทองบวก 40% ฉันซื้อกองทุนอเมริกามาเนี่ยบวก 50% เธอโง่ เธอไปลงทุนหุ้นไทยเธอขาดทุน 10% 20% คุณผู้ชมคิดดูว่าเพื่อนผมที่ไม่ลงทุนหรือว่าคนที่แบบว่าไม่เคยลงทุนอะไรแบบเนี้ยมาก่อนมาโพสต์กำไรทองคำอ่ะคุณผู้ชมคิดดูว่าคนที่ไม่รู้อิโหนอิเหน่มาโพสต์กำไรทองคำแสดงว่าคนรู้เยอะขนาดไหนว่าลงทุนสิ่งนี้มันเป็นยังไงแล้วก็คนก็แห่เข้าไปไงตรงเนี้ยอาจจะไม่ใช่จังหวะซื้อทองคำอาจจะต้องรอให้มันย่อก่อนแล้วค่อยซื้อเพิ่มนะครับสำหรับทองคำนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เนื่องจากว่าทองคำช่วงนี้มันเป็นขาขึ้นมันก็จะมีคนโพสต์แห่ไปซื้อทองคำแล้วก็บอกว่าเห็นไหมเนี่ยมันขึ้นอีกแล้วว่าทองคำเดี๋ยวมันก็ขึ้นอีกมันขึ้นอีกแล้วเดี๋ยวมันก็ขึ้นอีกซึ่งคนส่วนใหญ่ที่ถือทองคำมาตอนนี้ 18,000 ซื้อจาก 20,000 กว่าเขาก็จะมาขายตอนนี้แหละครับผมที่มันได้กำไรเยอะๆจาก3สินทรัพย์นี้บ่งบอกอะไรกับเราบ้างนะครับมันคือสิ่งที่เรียกว่าบับเบิลหรือว่าฟองสบู่อีกสักพักหนึ่งครับผมเมื่อไหร่ก็ตามที่คนส่วนใหญ่โพสต์กำไรเยอะๆแห่เข้าไปซื้อเยอะๆหรือว่าทำรอบเยอะๆกันเนี่ยแสดงว่าสินทรัพย์ตัวนั้นเนี่ยมันเป็นสินทรัพย์ที่แพงแล้วนะครับอีกสักพักหนึ่งเนี่ยฟองสบู่มันจะแตกโป๊ะออกมาครับผมแล้วก็แมงเม่าก็จะขาดทุนหนักแบบนี้อยู่ร่ำไปนะครับแล้วเราควรทำอย่างไรล่ะก็แค่ทำสลับกันกับคนส่วนใหญ่ตอนนี้หุ้นไทยครับผมคนส่วนใหญ่หนีออกจากตลาดเพราะว่าตลาดมันแย่ตลาดมันไม่ดีตลาดมันไอ้นั่นคนหนีแต่ตอนนี้ครับผมคุณผู้ชมต้องไปหาหุ้นถูกที่ดีของหุ้นไทยแล้วก็ซื้อฝังทิ้งไปเลยส่วนหุ้นอเมริกาครับผมถ้าคุณผู้ชมกำไรแล้วโอเคเนี่ยก็แบ่งขายบ้างก็ได้เพราะว่าบางตัวเนี่ยมันแพงไปนะครับจากประสบการณ์ส่วนตัวผมนะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่คนไปแห่ซื้อเยอะเกินไปอ่ะอีกพักนึงเนี่ยมันมีอยู่แค่2อย่างเท่านั้นก็คือปรับฐานชุดใหญ่แบบ2ก็คือแบบฟองสบู่แตกบึ้มแล้วทุกอย่างพังถ้าเกิดว่ามันเป็นพักฐานอันใหญ่ใช่ไหมทุกคนเราก็ไปซื้อตอนที่มันพักฐานเอาตอนที่มันย่อแรงๆตอนที่คนโพสต์ขาดทุนอ่ะไปซื้อตรงนั้นแหละนะครับก็คอนเซปต์จะเป็นประมาณนี้ครับผมพอหุ้นไทยถูกเนี่ยเซียนหุ้นจะเข้าไปซื้อแต่แมงเม่าจะหนีแล้วไปซื้อ หุ้นอเมริกาที่มันแพงเพราะว่าคนส่วนใหญ่ซื้อแล้วเขียวทีเนี้ยถ้าเกิดว่าหุ้นอเมริกาพักฐานแรงๆไปเลยอ่ะพอเขาขาดทุนปุ๊บเนี่ยพอหุ้นไทยขึ้นใช่ไหมจากมันถูกมาเป็นแพงเนี่ยหรือว่าหุ้นไทยเขียวๆมาเนี่ยพวกเขาอ่ะจะโดดกลับมาเพราะเขาคิดว่าอ้าวหุ้นไทยที่มันลงไปเนี่ยมันขึ้นมาแล้วเหรอเขาก็จะไปซื้อที่มันแพงอ่ะเหมือนเดิมสรุปภาพรวมคือคนส่วนใหญ่จะโดดหนีของถูกเพื่อไปซื้อของแพงเสมอจะมีบางคนเท่านั้น 1-5% เท่านั้นที่เห็นของถูกแล้วสนใจไปซื้อของถูกแล้วไปขายตอนที่มันแพง นี่คือหลักการง่ายๆของการลงทุนหวังว่าคลิปนี้จะพอเป็นไอเดียให้คุณผู้ชมได้นะครับก็คือดูคนส่วนใหญ่ว่าเขาทำอย่างไรเราเพียงทำตรงข้ามเพียงเท่านี้ก็จะทำกำไรได้เป็นกอบเป็นกำครับผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมไว้เจอกันใหม่ EP หน้าสำหรับ EP นี้สวัสดีครับ